พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอายาจตาสันติทัสสตาปรชคชาติกาเทเสพุทธมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญเมวะโสสิกขยะ อายตะคังสุขุนทริยัง ทานันจะสมะจริยันจะ เมตตันจิตตะตันจะภาวะเย ตี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นคำสั่งสอนที่บริสุทธิ์ สามารถนำผู้ปฏิบัติให้หลุดพ้นจากเพลิงทุกข์ได้โดยแท้ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นำไปสั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตามและปฏิบัติตามด้วย ขอความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านณโอกาสนี้ อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา เพื่ออนุโมทนากุศลบุญญราศี ในการที่คณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งมีโยมสำเภาวงเขี้ยม โยมสมบัติวงเขี้ยม ผู้เป็นภรรยาและน้องสาว พร้อมลูกสาว ได้บำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทานกิจ เพื่ออุทิศแด่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วก็คือ โยมสมพงษ์วงเขี้ยม ได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมทุกคืน และวันนี้ได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน การบำเพ็ญกุศลทักษิณาครั้งนี้ นับว่าเป็นการทำบุญแบบไทย หมายถึงการทำบุญเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว มีการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมกันนี้ ก็ได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นอานิสงส์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมบุญ เสริมธรรมและเสริมปัญญา เพื่อประมวลเอาบุญกุศลอันเกิดจากทาน ศีล และภาวนานี้ อุทิศแด่ ดวงวิญญาณของโยมสมพงษ์วงษ์เคี่ยม ซึ่งท่านได้อำลาจากภรรยา น้องลูกๆและญาติมิตรไปแล้ว ภายหลังแต่ได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวและวงตระกูล วันพรุ่งนี้จะได้มีพิธีฌาปนกิจ คณะท่านเจ้าภาพ อันมีครอบครัวและญาติมิตรที่เคารพนับถือ ได้มาร่วมกันจัดงานทำบุญโดยตลอดมาแต่เบื้องต้น ท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายนั้น ได้มาร่วมกันเป็นการให้กำลังกายบ้าง ให้กำลังใจบ้าง หรือทั้งกำลังกาย ทั้งกำลังใจบ้าง ทำให้งานบำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทานนี้ดำเนินมาด้วยดี การบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ มองในรูปที่ปรากฏทั่วไป ย่อมเห็นกันว่า เป็นการปฏิบัติตามประเพณีของชาวไทย ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ก็ถือเป็นหลักปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน อันนี้นับเป็นส่วนของประเพณี แต่ถ้ามองลึกลงไป ประเพณีนี้ยังมีสิ่งที่เป็นรากฐาน อันมีความหมายลึกซึ้งในทางนามธรรม กล่าวคือเป็นพิธีเป็นประเพณีที่อิงอยู่กับหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา การดำเนินการตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสั่งสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายไว้ ให้ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น ชาวพุทธเมื่อมีเหตุการณ์อันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น จะปรารภเหตุการณ์นั้น แล้วทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นความดีงาม ในเรื่องของความตายนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต แต่ลำพังเรื่องการตายอย่างเดียวนั้น ก็เป็นเรื่องของท่านผู้เกิดมาแล้ว ก็จากไป ตามคติธรรมดา และเมื่อจากไปก็เป็นการล่วงลับไม่หวนกลับมาอีก ไม่ว่าเราจะเรียกร้องอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่มีผล แต่พุทธศาสนิกชนนั้นปรารภความตายอย่างนี้แล้วก็ทำสิ่งที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งได้ผลเป็นประโยชน์เกิดขึ้นกล่าวคือ ประการที่หนึ่ง ก็ได้อุทิศส่วนกุศลนั้นแก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ประการที่สองผู้ที่เป็นพี่น้องและมิตรสหายเป็นต้น ก็จะได้บำเพ็ญคุณธรรมกล่าวคือกตัญญูกตเวทิตาธรรม แสดงความรำลึกถึง และตอบแทนพระคุณของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นญาติและมิตรสหายของตน นอกจากนี้ ในส่วนตัวของผู้ที่ทำบุญนั่นเอง ก็เป็นการสร้างความเจริญงอกงามในทาง บุญกุศล สะสมบุญก็คือความดีไว้ในชีวิตของตนให้มากขึ้นด้วย ดังพุทธพจน์ที่ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง ซึ่งแปลว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก อันนี้เป็นส่วนที่ติดตามไป ในฝ่ายละทิ้งก็เช่นเดียวกัน คนที่ละโลกนี้ไปแล้ว ยังละทิ้งสิ่งหนึ่งไว้เบื้องหลัง ก็คือความดีความชั่วที่ได้ทำไว้ สิ่งใดที่ได้ทำไว้แล้วก็ยังจารึกอยู่ บางอย่างก็ออกผลเป็นวัตถุ เช่น ท่านผู้มีใจบุญใจกุศล ได้สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ไว้ สิ่งนั้นก็เป็นหลักฐานแสดงความดียั่งยืนอยู่ หรือที่เป็นนามธรรม ได้ทำความดีเกื้อกูลอุปการะไว้กับผู้อื่น เริ่มต้นตั้งแต่บุตรหลานเป็นต้นไป ความดีนั้นก็ฝังอยู่จารึกอยู่ในดวงจิตดวงใจของบุตรหลาน และท่านที่ได้รับคุณประโยชน์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทิ้งไว้ รวมความว่าสิ่งที่ติดตามไปก็ดี สิ่งที่ละทิ้งไว้ก็ดี ก็ได้แก่ความดีความชั่ว ผู้มีปัญญามาพิจารณาเห็นหลักดังที่กล่าวมาแล้วนี้ จึงคิดว่าควรจะดำรงชีวิตของตนให้อยู่ในแนวทางที่ดีงาม เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาจากโลกนี้ไป ก็จะได้มีกรรมดีติดตัวไป และเหลือละทิ้งไว้ซึ่งความดีนั้น อันเป็นประโยชน์แก่คนเบื้องหลัง ให้คนที่อยู่เบื้องหลังได้จดจำรำลึกในทางที่ดีงาม ยกย่องนับถือเป็นบุคคลที่น่าเคารพบูชา กันสืบไป การพลัดพราก พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสสอนพุทธศาสนิกชน ให้หมั่นพิจารณาอยู่เนืองๆว่า เรามาเกิดมาแล้วย่อมมีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ล่วงพ้นการพลัดพรากจากกันไปไม่ได้ นี่คือความจริงของชีวิต ของทุกๆชีวิต ไม่ว่าจะสูงจะต่ำ จะรวยจะจน จะฉลาดหรือโง่ จะต้องมีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ถ้าไม่พิจารณาอยู่เนืองๆใจจะหลงจะลืมจะคิดว่าจะอยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆไม่มีวันที่สิ้นสุด พอถึงเวลาที่จะต้องพลัดพรากจากกันก็เกิดความทุกข์ใจ เกิดความไม่สบายใจขึ้นมา แต่ถ้ามันพิจารณาอยู่เรื่อยๆจะไม่หลงจะไม่ลืม จะเตรียมตัวเตรียมใจ จะไม่ยึดไม่ติดกับสิ่งต่างๆกับบุคคลต่างๆเพราะรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว จะต้องจากกันอย่างแน่นอน นี่คือธรรมที่สำคัญ เพราะจะปกป้องจิตใจไม่ให้ทุกข์กับการพลัดพรากจากกัน จากการสูญเสียสิ่งต่างๆไป การพิจารณาก็ควรพิจารณาสิ่งต่างๆ หรือบุคคลต่างๆที่เรารักหรือเราชัง เพราะสิ่งที่เรารักบุคคลที่เรารักหรือสิ่งที่เราชัง สิ่งที่เรารักนี้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรานั่นเอง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราหมั่นระลึกถึงความตาย ไม่ใช่เพื่อจะให้กลัวตาย แต่เพื่อที่จะให้เรารู้จักที่จะดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างดีที่สุด หัวใจของการดำรงชีวิตอยู่อย่างดีที่สุดก็คือ การดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสก่อนที่จะทิ้งว่างร่างวางขันไว้ว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความ ปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ไม่ประมาทในอะไรเล่า 1. ไม่ประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว 2. ไม่ประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาว 3. ไม่ประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง 4. ไม่ประมาทเวลาว่ายังมีอีกมาก 5. ไม่ประมาทในธรรม ว่าเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยสมใจ ใครก็ตามประมาทในเหตุทั้ง5ประการนี้ มักต้องมานั่งเสียใจทุกครั้ง เมื่อบุคคลอันเป็นที่รักต้องมาพลัดพรากจากไป หรือหากตัวเองจะต้องตายขึ้นมาบ้าง ก็มักจะบ่นเพ้อด้วยความเสียดายว่า รู้อย่างนี้ทำดีไปตั้งนานแล้ว ดังนั้นหากเราไม่อยากเสียใจ ไม่อยากพลาดวันเวลาสำคัญของชีวิต ก็ควรหมั่นเจริญมรณสติอยู่เสมอ เพราะเมื่อเราใช้ชีวิตดังหนึ่งความตายกำลังกวักมือเรียกอยู่ข้างหน้าอยู่ทุกขณะจิต เราจะตระหนักรู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน มารดา บิดา สามีภรรยา ลูกแก้วเมียขวัญ สำคัญเพียงไร สุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นเพียงไร และทรัพย์สินสริงคา อำนาจราชศักดิ์เป็นเพียงสิ่งสมมุติมายาเพียงชั่วคราวอย่างไร ความตายจะเป็นดั่งระฆังแห่งสติที่เตือนให้เรากลับมาดำรงอยู่กับความจริง และอยู่กับสิ่งที่เป็นแก่นสาร ทิ้งสิ่งที่เป็นเปลือกหรือหัวโขนของชีวิตอย่างรู้เท่าทัน เมื่ออยู่เบื้องหลังของความตายอะไรอะไรในโลกนี้ก็กระจิริดไปเสียทั้งหมด เราระลึกถึงความตายเพื่อเข้าใกล้ชีวิตที่มีแก่นสารที่สุด ดำรงอยู่อย่างคนที่เตือนตัวและตื่นรู้ที่สุด ฉะนั้นการระลึกนึกถึงความตายแล้วเศร้าหมองหดหู่จึงไม่ใช่มรณานุสติที่ถูกต้อง ที่ถูกก็คือพอระลึกถึงว่าตนจะต้องตายในวันหนึ่ง จิตจะตื่นขึ้นมาตระหนักรู้ถึงสัจธรรม แล้วรีบกระทำแต่กรรมดีใช้ชีวิตนี้อย่างคุ้มค่าที่สุด นี่ต่างหากคือสัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้อง และสัมมาปฏิบัติพฤติกรรมที่ถูกต้อง อันเป็นผลโดยตรงจากการเจริญมรณานุสติ อวสังมยามริตพัง วันหนึ่งเราจะต้องตาย ชีวิตังอนิจจังชีวิตเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมชีวิตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง ตระหนักรู้สัจธรรมอย่างนี้แล้ว พึงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ความชั่วต้องรีบหนี ความดีต้องรีบทำ เพราะหากทำความดีช้าไป ผิว่าความตายมาพราก ก็จะมีแต่ความเศร้าและความเสียใจติดค้างไปตราบนานเท่านาน แต่สำหรับบุคคลผู้ตื่นอยู่ หมั่นเจริญมรณานุสติอยู่เนืองๆดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ครั้นความตายมาถึงเข้า ย่อมไม่วิโยคตกใจ พร้อมเผชิญต่อความตายดังหนึ่งคนงาน ยืนรอเวลาเลิกงานด้วยความ มีใจที่ยินดีปรีดา มาถึงเมื่อไหร่ก็พร้อมไปเมื่อนั้น บัดนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ปรารภมรณกรรมของท่านผู้ล่วงลับ และมีจิตใจประกอบด้วยคุณธรรมต่างๆ ตามหน้าที่ฐานะของตน มีความกตัญญูกตเวทีบ้าง มีญาติธรรมบ้าง สังคหธรรมบ้าง ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลด้วยกัน เมื่อท่านผู้ล่วงลับได้รู้ได้เข้าใจอย่างเห็นถึงบุญกุศลความดีงามต่างๆ ที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญในโอกาสนี้ ท่านก็ย่อมมีจิตยินดีอนุโมทนา การอนุโมทนาของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บุญนั้นสำเร็จผล เมื่อเข้าใจหลักเช่นนี้แล้ว ท่านผู้ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญกุศลนั้น ก็จะต้องทำจิตใจของตนเองให้เป็นบุญเป็นกุศลด้วยเช่นกัน เพราะว่าด้วยจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลนี้แหละ จะเป็นเครื่องช่วยทำให้ท่านผู้จากไป มีความอนุโมทนาได้ ยิ่งเรามีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลมากเท่าไหร่ ทางฝ่ายผู้ล่วงลับไป ก็ยิ่งมีความสามารถปลาบปลื้มอนุโมทนาได้มากขึ้นเพียงนั้น เพราะฉะนั้นเรามาได้ปรารภถึงมรณกรรม คือความตายแล้วบำเพ็ญบุญกุศลตามที่อาตมาภาพได้กล่าวมา เป็นส่วนทานบ้าง เป็นส่วนศีล ความประพฤติดีงามบ้าง เป็นส่วนภาวนาทำจิตใจของตนเองให้สงบผ่องใสบ้าง ทั้งหมดนี้แหละ ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ตายผู้ล่วงลับ และแก่ตนเองมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ท่านเจ้าภาพ ตลอดถึงญาติมิตรผู้ที่มีความหวังดีทั้งหลาย จะพึงสำรวมจิตใจให้สงบผ่องใส และรำลึกถึงว่า กิจที่ตนควรจะทำเพื่อท่านผู้ล่วงลับจากไป อันเป็นหน้าที่นั้น ตนได้กระทำแล้ว การรำลึกว่าสิ่งที่ตนควรทำได้ทำแล้ว ก็เป็นเหตุประการหนึ่ง ที่จะทำให้จิตใจของเราสงบผ่องใส หายความเศร้าโศกไปได้ และในส่วนที่เกี่ยวกับตนเอง เราก็ได้ทำจิตใจของเราให้เป็นจิตใจที่ดีงาม ระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นคุณธรรม ตั้งใจในการที่จะดำเนินชีวิตให้ดีงามยิ่งขึ้นสืบไป ด้วยบุญด้วยกุศลเหล่านี้ รำลึกด้วยจิตใจที่เป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน ทุกคนที่มาที่นี้ มีจิตใจรวมกันเป็นเอกฉันท์ในการที่จะอุทิศกุศล แด่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อรำลึกเช่นนี้แล้วก็ตั้งใจแผ่จิตอุทิศกุศลให้แก่ท่าน ก็จะสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนามัยกิริยา และในส่วนของท่านผู้ล่วงลับก็เป็นปัตตานุโมทนามัยสืบต่อไป อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ที่โยมสมพงษ์วงเขี้ยม ได้สร้างสมอบรมมาในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบกับบุญกุศลที่คณะทางท่านเจ้าภาพประกอบด้วยภรรยาน้องสาว ลูกๆหลานๆและญาติมิตรได้บำเพ็ญให้เป็นไป แล้วอุทิศให้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันสมัย และจะได้บำเพ็ญต่อไป ขออำนาจกุศลผลบุญที่คณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน ได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งอวสาน ขออำนาจกุศลผลบุญยราศีทั้งหมดนี้ จงเป็นผลดลบันดาลให้โยมสมพงษ์วงเขี้ยม ซึ่งได้จากภรรยา น้องลูกหลานและท่านทั้งหลายไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ แม้จะสถิตอยู่ณสถานวิมานใดก็ตาม ขอจงได้โปรดรับทราบว่า ภรรยาน้องลูกหลานญาติมิตรของท่าน หาลืมท่านไม่ ยังรำลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาด้วยความรักความเคารพและความอาลัย ได้พร้อมใจกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานอันเป็นส่วนความชอบมอบส่งไปให้บัดนี้แล้วขอจงมีจิตใจอันผ่องแผ้วน้อมรับบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอุทิศณครั้งนี้แล้วอนุโมทนาสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในสัมปรายภพให้สมดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการ ในวาระนี้อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยปรารภเรื่องคติธรรมดาแห่งชีวิตคือความตายอันจะทำให้เกิดประโยชน์เป็นบุญ ความเจริญงอกงามในความดีก็พอสมควรแก่เวลา ต่อแต่นี้ไปขอเชิญคณะท่านเจ้าภาพจงตั้งใจกรวดน้ำอุทิศกุศลส่งไปให้แก่ผู้ตายดังพระบาลีอนุโมทนาที่อาตมาภาพจะได้กล่าวต่อไป แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับในลำดับต่อไปนะครับผู้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมพร้อมทั้งปัจจัยแด่พระคุณเจ้าก็เรียนเชิญครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับพระคุณเจ้าก็จะได้กล่าวอนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง พลัง
กับกราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ